I have you.
ก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็พาทุนมาที่หนึ่งร้อยนะครับจะมาจัดสูตรของช่องนะครับนะสูตรประจำช่องเลยนะครับทุกคนก็สูตรสิบคูณสิบนะครับสูตรในตำนานเลยนะครับผมทุกคนก็เป็นไงกันบ้างนะครับวันนี้เปิดคลิปมาแบบใหม่ๆกันบ้างนะคนมีเพลงเยอะๆเยอะๆเยอะๆมีเพลงเยอะๆโจ๊ะๆมาเปิดคลิปกันนะครับทุกคน <laughs> เป็นไงเลยครับผมมาหรือเปล่าเยอะๆเยอะ ปกติก็จะเปิดเปิดคลิปมาปั๊บก็จะมาเจอกล่าวสวัสดีเลยนะครับผมนะแต่วันนี้ก็มีเยอะๆเยอะๆโจ๊ะๆมากันบ้างนิดหน่อยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนนะก็มาสูตรสิบคูณสิบนะครับก็ไปแบบ auto turbo นะครับสิบรอบก่อนนะครับนะ bet เท่าไหร่ก็ได้นะครับทุกคน auto turbo ไปสิบรอบนะครับแล้วก็อยู่ bet เดิมนะครับไป auto ไม่เทอร์โบสิบรอบนะครับทุกคนอ่าดูเลยนะครับผมจะเอา auto เออเอาเทอร์โบออกนะครับทุกคนแล้วก็ไปเออสวยครับผม สวยครับผมเออ ก็สูตรนี้ไม่ยากนะครับชื่อสูตรว่าสูตรสิบคูณสิบนะครับผมนะก็จะสลับ turbo auto กับไม่ turbo auto นะครับทุกคนโอเคไหมโอเคไหมเออแล้วก็เราก็ขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับผมขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เราเริ่มมาที่หกเลยแล้วกันนะครับสำหรับทุนหนึ่งร้อยเนาะใครจะเริ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่พวกคุณเลยแล้วกันนะครับผมเออก็สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อทุกคนอ่าอ่ะ แม่งแสบคอมาแล้วนะครับพูดมากเกินนะครับทุกคนฮีฮ่าฮีฮ่า สวยครับผมดอกนี้เนาะเออจัดไป จัดไปไว้รุ่นเออก็เล่นเป็นเวลาเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะอ่า บ่ายโมงกว่าๆเลยครับผมนะจัดไปวัยรุ่น มาทุกคน อีกห้ารอบนะครับอีกห้าหมุนเด้อเออเราก็ขยับไต่ไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับทุก bet นะครับทุก bet นะครับต้อง auto turbo สิบรอบนะครับแล้วก็ไม่ auto เออไม่ไม่เทอร์โบสิบรอบนะครับทุกคน ทุก bet นะครับขยับครั้งหนึ่งปั๊บคุณก็ไป auto turbo สิบรอบแล้วก็ auto ไม่เทอร์โบสิบรอบแล้วก็ขยับขึ้นไปอีก bet หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับตามแบบนี้สลับสลับไปนะครับทุกคนเออผมก็จะตามไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคนดูว่ามันจะเพี้ยวหรือเปล่านะครับนะเมื่อสองเดือนที่แล้วสูตรนี้โอ้โหถล่มบ้านถล่มเมืองมากนะครับทุกคนแม่ด่านะครับผมเฮ้อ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  มาไปดูกันต่อนะครับผมล้อเล่นนะ <laughs> นุกนานนะครับทุกคนเออมา เออสวยดอกนี้คนเก้าสิบสองเลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสูตรเรานะครับสูตรสิบคูณสิบนะครับทุกคนนะเราจะ สองอาไต่ bet กันเลยนะครับไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับนะ เราจะขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เจ็ดจุดห้า แล้วนะครับผมนะสิบรอบนะครับผม เจ็ดจุดห้า ไปสิบรอบนะครับตอนนี้เออย้ำความบันเทิงนะครับความมันระดับ แบะเออ อ่ะไปดูกันต่อนะครับทุกคน ใครไม่ชอบใครอยากดูโลมา ที่ไม่พูดนะครับ แนะนำไปดูที่เขาไม่พากเลยนะครับผมนะใครอยากดูที่พูดมากๆเข้ามาช่องผมได้เลยนะครับผมเฮ้อเฮ้อ พูดมากจนน่ารำคาญนะผมผมก็ยังรำคาญตัวเองเลยนะครับ <laughs> เอ้ามองกุฎ เยโดมงกุฎลงนะครับผมไม่ใช่เยโดนะครับทุกคนเยโดเยโดไม่ใช่ดีโดนะไม่ใช่ดีโดนะ ย่าใช่นะ มา ไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็สลับกับ auto turbo นะครับทุกคน ไม่เทอร์โบสิบเทอร์โบสิบแล้วก็ปรับ base ขึ้น ไม่เทอร์โบสิบเทอร์โบสิบเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สมมุติว่าคุณมาเริ่ม base ใช่ปะ อ่าโทอ่า turbo auto สิบ ไม่ turbo auto สิบขยับ base auto turbo สิบไม่ auto turbo สิบขยับ base ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่คือสูตรสิบคูณสิบนะครับผมที่ท่านได้รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้เด้อ เรามาจะดูกันนะครับผมว่ามันจะเข้าดีเหมือนเดิมไหมนะถ้าไม่เข้าดีก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าหัวทีรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะครับนะมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามันเจ๊งก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะคลิปนี้อัพลงแน่นอนนะครับผมคลิปนี้อัพลงแน่นอนนะครับเพราะเรามันตั้งใจตามสูตรสิบคูณสิบแล้วครับถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ได้ มันใช้ไม่ได้เราก็ไม่หลอกคนดูนะครับ ทุกคนโอเคเนาะ ใช้ได้ก็บอกใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็บอกมันใช้ไม่ได้ ก็โปรดใช้วิญญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมทุกคน เออ บัมปรัมปรัมปรัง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 บรู เย้ เยเดอ เยเดอเยเดอเดโดนะครับทุกคนไม่ใช่ดิโดนะเฮ้อเฮ้อเฮ้อรู้นะใครรู้จักดิโดบ้าง โอ้ โอ้โห สวยครับเอาหุ่นลงมาต่อเลยครับทุกคนบ้า เล่นบายๆก็จะแบบนี้นะครับทุกคนบ้านะครับผม <laughs> เล่นบายๆนะครับแดดมาตนแดดมาส่องกับอ่าแดดนะครับทุกคนแดดเด้อแดดแดดมาส่องกับเส้นประสาทนะครับทุกคน <laughs> มา โอ้ มิติใหม่แห่งการพากย์โรมาเลยครับผม <laughs> พากย์ไปบ้าไปนะครับ เราต้องพากย์กลางแดดนะครับผมนะเล่นกลางแดดแม่งเข้าดีจริงๆนะครับผม <laughs> เออเล่นกลางแดดเป็นไงล่ะเวลาขี้ผมก็เล่นมาแล้วนะครับผมนะ เอออนาคตอาจจะทำเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับทุกคนนะแบบว่าอืมถ่ายแบบว่าเป็นแบบคลิปอ่าเราไปนั่งเล่นเนี่ยเอ่อโลมานะครับผมแล้วก็มีคนมีกล้องอีกกล้องนึงถ่ายเรานั่งเล่นอยู่นะครับนะ เออน่าจะแจ๋วนะไม่มีใครทำมาก่อนแล้วแบบนี้เพราะว่าตามปั๊บก็เก้าฮ่องกงเลยนะครับผม <laughs> เย้วไปไปทุกคนไปดูสี่ free spin นะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วรับชมถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับทุกคนสูตรนี้ดีจริงๆนะครับเด็ดจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เด็ดจริงไหมนะครับทุกคนนะเราต้องมารับชมกันนะครับอย่ากดตึกอย่าเพิ่งกดกรอกดกล้ามนะครับดูกันยาวๆก่อนว่ามันเข้าดีจริงไหมหรือว่ามันเข้าไม่ดีจริงหรือว่ามันยังไงก็คนดูเอาเองนะครับทุกคน ไม่มีใคร เชื่อได้เท่ากับตาคุณดูเองอ๋อเออโอเคไหม ไม่มีอะไร เชื่อได้นะครับนะเต้ากับตาคุณดูเองนะครับสิบปากว่าไม่เท่าสองตาเห็นนะครับผมจัดไป โอเคนะครับจบมาที่หกสิบสามนะครับผมนะถือว่าเกลือนะครับพอสมควร <laughs> โอ้ย มาทุกคนไม่มาดอกแจ่มๆบิ๊กวิงวงบิ๊กมามั่ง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 เลยอะ บิ๊กวงบิ๊กวินไม่มาเลยนะครับทุกคน เออก็ผมพากแบบนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยสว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 ยตรงนี้สวยสวยเยี่ยม ผมพากแบบนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยแอนนี่พูดมากกว่าน่ารำคาญประมาณนี้ผมก็เออขอบคุณครับขอบคุณครับ บางคนก็บอกว่าอะไรวะมึงดีดหรือเปล่าวะเฮ้อขออยากจะบอกเลยนะครับผมไม่มั่วกับยาเสพติดนะครับทุกคนนะโอเคเป้าเออ โอเคเนาะโอเคนะเออฝากไว้ด้วยเด้อ <laughs> ไม่ได้ดีนะครับทุกคนปกติผมก็เป็นคนพูดปกติเหมือนพวกคุณนั่นแหละครับผมนะแต่ว่าเรามาเล่นโลมาแล้วของมันขึ้นนะครับทุกคนเล่นโลมาแล้วร่างลงนะครับทุกคนองลงองลง <laughs> เออแล้วก็ อีกอย่างนะครับมันเป็น character นะครับทุกคนเนาะก็สร้างขึ้นมาความบันเทิงนะครับทุกคนผมก็อยากพากย์คลิปให้มันบันเทิงที่สุดนะครับที่ว่าบันเทิงได้นะครับทุกคนนะ อยากให้ทุกคนรับถึงความบันเทิงนะครับเพราะว่าผมเล่นโลมาผมไม่ซีเรียสนะครับผมผมจะเสียผมก็ไม่ผมไม่ซีเรียสนะครับทุกคนคลิปนี้เหมือนจะรู้เรื่องยังไงก็ไม่รู้นะครับนะ เออไปไปดูกันต่อนะครับมาสูตรสูตรเรานะครับเรา ใช้ดูเออว่ามันของจริงยังไงสวยครับผม เออเฮ้อ ต้องแปลกแหวกแนวนะครับมันถึงจะดังนะทุกคน <laughs> ก็มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอไปด้วยนะครับผมโอ้ยสวยสวยตรงนี้ครับชึบเพราะว่าคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนไม่มีเจตนานะครับไม่มีเจตนาที่จะกวนต้นตีนใครเลยนะครับผม เออจัดไปสวยอยู่ เชิบ เออสวยครับผมอะไรมาต่อไหมสวยทุกดาวสวยทุกดอกจอดทุกมุมนะครับ <laughs> ไปไปไม่ออโต้สิบรอบบ้างนะครับทุกคนนะก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนใครที่กอดูคือพลาดมากนะครับคลิปนี้เนาะอย่ากอดูแล้วกันนะครับทุกคนให้ดูเอาเองนะครับถ้าคุณกอดูคุณจะไม่คุณจะพลาดจดเด็ดหรือว่าจดที่มันเจ๊งนะครับทุกคนนะจดมันเข้าไม่ดีคุณอาจจะพลาดได้แล้วก็คุณอาจจะพลาดจดที่ว่ามัน big win หรือว่าแตกดีๆนะทุกคน โอเคไหม แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันด้วยนะครับผม อ่ะไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ สิบจุดห้า แล้วนะครับผมทุกคนไล่มา สิบจุดห้า แล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะยาวกันเหลือเกิน <laughs> คลิปนี้น่าจะยาวนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้ก็สามร้อยกว่าไปแล้วนะครับ โอ้โหสิบนาทีจริงด้วยนะครับทุกคน สามร้อยกว่าไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับทุนหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับนะผมบอกว่าอยากจะบอกนะครับว่าให้เลิกนะครับทุกคนนะสำหรับทุนหนึ่งร้อยเล่นได้มาสามร้อยผมอยากจะบอกให้คุณเลิกได้เลยนะครับผมนะ แต่วันนี้ผมก็จะไม่สุดเพียงเท่านี้นะครับทุกคนผมจะไม่สุดเพียงเท่านี้นะครับทุกคนดูจากการพากย์แล้วนะครับทุกคนเราจะไปต่อแน่นอนนะครับผมเออ ดูที่ว่ามันจะเจ๊งหรือมันจะรอดนะครับสูตรเรามันกระจ่างใจไปเลยกระจ่างใจไปเลยนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย big win แน่นอนนะครับดอกนี้ทุกคนอ้าว มับเขาให้ big win นะครับผมสวยงามมากมาย เยเด้อ เออมาอีกไหม โอ้โหสิงโตมาขัดลาบจริงๆเลยมึงเนี่ย สวยก็คำใดที่ไม่สุภาพก็ขอกราบก่อไปเอ้ยอะไรวะเฮ้ย big win อีกแล้วเหรอทุกคนเอาเรื่องว่ะ เอาทุกคน เป็นไงล่ะ bet สามสิบขึ้น bet สามสิบเมื่อกี้ผมผมกระโดดขึ้นมาสามสิบเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมขี้เกียจไล่มานะครับเมื่อกี้มันสิบสิบจุด สิบจุดห้านะครับแล้วก็กระโดดมาสามสิบเลยนะครับทุกคนผมไม่ได้ไปสิบสองแล้วก็สิบสามจุดห้าแล้วก็สิบห้านะครับทุกคนนะ ถือว่าผมกระโดดมาเลยนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับทุกคน มาถือว่ามันเข้าสุดนะครับ big win ซ้อนๆสองไม้เลยเยสเด้อมันฟักเกอร์ ไปแล้วก็ไปไม่ auto สิบรอบนะครับเดี๋ยวก็จะ ถ้ามันเข้าดีเลยจะจะหยุดเลยนะครับจะหยุดเลยโอเคไหมโอเคไหม เจ็ดร้อยกว่าไปแล้วทุกคนทุนหนึ่งร้อยเองเออ เชิบอะไรมาต่อไหมรู้สึกว่าเราเล่นสูตรนี้นะครับต้องใจเย็นจริงๆนะครับทุกคนบางคนก็บอกว่า เออไปแบบไม่ auto นะครับมันช้านะทุกคนพอแม่งโดนโดนจินใช่ไหมเราก็ เพิ่ม bet ไปปับปับปับแล้วก็ดูดกด auto แล้วก็ฟึบฟับฟึบฟับมันจะเร็วกว่านะครับเนาะแอดก็เป็นประจำนะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องตามตามสูตรนิดนิดนิดหน่อยนะครับอย่าผิดสูตรนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เข้านะโอเคไหม แล้วก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะประมาณหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้ผลนะก็ดีกว่าไปกดมั่วๆแล้วกันนะครับทุกคนมันก็ดีกว่ากดมั่วๆเออประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวว่าสูตรนี้ก็เราก็ถือว่าโอเค ระดับหนึ่งนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โปรดใช้วิญญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมนะก็คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็กราบขอบคุณมากมายนะครับตั้งแต่ชมตั้งแต่ตอนแรกมาถึงตอนนี้เลยนะถือว่าคุณมี ถือว่าคุณผ่านไปหนึ่งข้อแล้วนะ ถือว่าคุณผ่านไปหนึ่งข้อแล้วนะคนที่เข้ามารับชมแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ยังไม่กอเลยนะมาถึงสิบสามนาทีเนี่ย ถือว่าคนผ่านข้อแรกแล้วก็คือคุณต้องใจเย็นจริงๆนะ ที่ดูได้ตั้งแต่แรกมาถึงตอนนี้นะทุกคนเพราะว่าผมพูดมากนะทุกคนคนใจร้อนไม่ได้ไม่ไม่ดูแน่นะครับกอแน่นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากมายนะครับทุกคนแอนแน่คุณก็คือว่าผ่านไปหนึ่งข้อแล้วเออ จัดเต็มจัดเต็ม ไปอีกหนึ่งหมุนนะครับทุกคนเอาอีกหมุนหนึ่ง เป็นไงดอกนี้ขอเน้นๆหน่อยวะโอ้ย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลิกเลยเดี๋ยวไหมไปขอตัดเศษสักสักไม้แล้วกันหกสิบไป ขอมงกุฎลงมาขวานโอ้โห ตาวายลงมานะครับทุกคน โอ้โห ตา โอ้โหตาวายลงมาเมื่อกี้นะขวานเต็มจอทุกคนคิดดู เอาเอาขออีกไม้แล้วกัน เออ ขออีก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 สวยสวย อยากจะไปร้อยห้าสิบสักสิบรอบโชว์นะทุกคนแต่ว่าเสี่ยงเสี่ยงพูดตรงๆว่าเสี่ยง ปาสิบสี่นาทีกว่าไปแล้วนะครับทุกคนก็โอเคนะครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับผมนะก็ หยุดเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนทุนหนึ่งร้อยบวกมาเกือบแปดร้อยเนาะ บวกแปดร้อยแหละแต่ว่ามันดูดกลับไปนิดนึงเมื่อกี้เนาะก็ตัดเศษไปไม่เป็นไรหรอกครับผมทุกคน โอเคนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสูตรสิบคูณสิบนะครับผมสูตรสิบคูณสิบนะครับผมเนาะก็ auto เทอร์โบนะครับสิบรอบสลับกับ auto ไม่เทอร์โบสิบรอบนะก็ขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเนาะก็ใครมีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม